เรื่องดีที่อยากแชร์ Blind story
เรื่องดีที่อยากแชร์วันนี้ครับ พอดีผมไปอ่านบทความอันหนึ่งนะครับ จากผู้ชายคนนี้ครับ สวัสดีครับพี่พีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แหมพี่พีระพีราริศนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับผมอ่าผมอ่านบทความพี่พีส่งมาต้องอะไรต้องกวาดสายตาอ่านบทความให้เกลี้ยงใช่ไหมครับผม
<laughs> ใช่ใช่
แหมแต่
เราถึงจะรู้ความหมายที่มันซ่อนอยู่ข้างในได้
แต่อย่างพวกเราก็ต้องฟังบทความนี้ให้เกลี้ยงอ่ะ
ใช่ใช่
อืมคือเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังบทความนี้กันสักนิดนึงก่อนได้ไหมครับอ่ะ
<laughs> ได้ครับ
อ่ะไปฟังกันเลยครับ
คนตาบอดอยากให้คนตาดีมองเห็นอะไรหากกวาดตัวอักษรบรรทัดนี้เกลี้ยงตาเราขออนุมานว่าคุณได้เริ่มต้นรู้จักกับโลกของคนตาบอดมากขึ้นอย่างน้อยคุณก็รู้ได้ว่าเขาทำอีกหลายสิ่งหลายอย่างได้มากกว่าโลกอันจำกัดของเราเคยคาดคิดได้เขาคิดมีเป็นและเห็นอะไรได้มากกว่าที่เราเคยจินตนาการถึงและรู้สึกรู้สมต่อสิ่งหนึ่งหนึ่งได้ไม่มากไม่น้อยไปกว่าใครแต่ทั้งหมดนี้จะไม่มีความหมายหากเราไม่เข้าใจที่จะใช้ชีวิตไปด้วยกันในความหมายของเพื่อนมนุษย์ยังมีรายละเอียดอีกมากที่เราต้องเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆอย่างวิธีเร นี่ยกขานไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างการสร้างสมดุลของความเท่าเทียมพวกเขาไม่ต้องการให้คุณสุภาพมากจนถึงขนาดนิยามพวกเขาด้วยคำสวยงามอย่างผู้พิการทางสายตาแค่ขออย่าเรียกด้วยเสียงห้วนสั้นแฝงทัศนคติด้านลบอย่างบอดหรือไอ้บอดก็พอพวกเขาขอให้พูดคุยกันอย่างคนทั่วไปอย่าแบ่งแยกเขาเป็นคนโน้นคนนี้และหลีกเลี่ยงที่จะพูดกับเขาโดยตรงแม้ว่าจะไม่ได้เจตนาแต่นั่นทำให้เขารู้สึกว่ากำลังเป็นคนอื่นของสังคมในชีวิตประจำวันพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนตาดีอย่างคุณเสมอ ตั้งแต่ หลักเกณฑ์ง่ายๆอย่างพาพวกเขาข้ามถนนหรือนำทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งซึ่งคุณควรจะรู้ว่าให้เขาจับข้อศอกของคุณแล้วเดินนำหน้าเขาหนึ่งก้าวเขาจะสามารถเดินตามคุณได้อย่างง่ายดายการจูงมือไม่ใช่การนำทางที่ดีอย่างที่คุณคิดส่วนการดึงเสื้อหรือจับไม้เท้าลากออกจะทำให้เขาเข้าใจได้ว่าคุณกำลังตั้งแง่รังเกียจถ้าเห็นเขาในห้างสรรพสินค้าลองถามเขาว่าเขาต้องการไปที่ไหนหาก็เจอกันที่ป้ายรถเมล์และเขาขอร้องให้คุณช่วยดูสายรถเมล์ที่ต้องการให้หากรถเมล์สายนั้นยังมาไม่ถึงและคุณจำต้องจากไปแค่บอกเขาให้หาคน ช่วยคนใหม่อย่าทิ้งให้เขารอคอยอย่างไม่มีจุดหมายหรือหากเห็นเขาขึ้นรถไปช่วยพาเขาไปยังที่นั่งที่ว่างก็พอเมื่อเขาต้องการให้ช่วยแนะนำวิธีการบางอย่างเช่นการซื้อบัตรรถไฟใต้ดินหรือการกดน้ำจากตู้ขายลองถามว่าเขาอยากลองทำเองไหมและแนะนำวิธีการนั้นไปเพราะบางครั้งเขาต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะได้ทำเองได้มากกว่ารอพึ่งคนอื่นทำให้ทุกครั้งจงแนะนำเขาไม่ใช่ทำทุกอย่างให้จนเรียบร้อยเวลาพวกเขาขอความคิดเห็นในเรื่องต่างๆเช่นเมื่อเขาถามว่าเสื้อผ้าชุดนี้ดีไหมหรือสิ่งที่เขากำลังจะทำเป็นอย่างไร เขาต้องการคำแนะนำอย่างจริงใจไม่ใช่การให้กำลังใจอย่างพร่ำเพรื่อแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นพวกเขาไม่ต้องการเป็นอภิสิทธิชนเขาไม่ต้องการการทนุถนอมประคบประงมอย่าดูแลและบริการเขาไปเสียทุกอย่างเขาจะรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้และไม่มีคุณค่าและไม่ต้องตื่นเต้นกับความสามารถธรรมดากินข้าวอาบน้ำเดินทางพวกเขาเข้าใจไม่ได้ว่าเราจะชมว่าเขากินข้าวเองก็ได้เก่งจังทำไมเพราะแน่นอนว่านอกเหนือจากเรื่องง่ายๆเขามีความสามารถที่จะทำเรื่องเก่งอย่างเต็มความหมายได้มากกว่าสิ่งเหล่านั้นอยู่ที่ว่าคุณจะเห็นมอ อันและหยิบยื่นโอกาสให้เขาได้แสดงออกไหมไม่จำกัดว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เพราะหากเราเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้สังคมก็จะเปิดมุมมองเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนมากขึ้นกฎหมายและกฎเกณฑ์เดิมๆที่บีบให้พวกเขาใช้ความสามารถอย่างจำกัดจำเขี่ยจะทางออกความคับแคบของจิตใจจะขยายใหญ่โตขึ้นพวกเขาอยากมองเห็นแต่เมื่อเป็นไปไม่ได้โอกาสที่คนตาดีอย่างคุณมองเห็นและหยิบยื่นให้มีความหมายกว่าอะไรทั้งหมดดอกไม้ริมทางดอกนี้น้องโรสมองเห็นความงามไม่ได้ได้เห็นแต่เพียงในจินตนาการเท่านั้น ขอบคุณที่มาไม่ทราบผู้เขียน
โอ้โห พี่พีครับ ไม่มีที่มาเหรอครับตัวนี้
ไม่มีที่มาครับ พอดีจริงๆแล้วต้องต้องขอบคุณเพื่อนๆทางโซเชียลครับว่า
ครับ
อ่าเวลามีข้อมูลมีสาระอะไรดีๆเนี่ยก็นำมาแบ่งปันตลอดแล้วก็ ผมก็ไปเจอจากเพื่อนอีกคนนึงเหมือนกันซึ่ง ก็เพื่อนคนนั้นก็เชื่อได้ว่าคงจะมีเจตนาดีๆเหมือนที่ผมรู้สึกที่ผมก็เลยแชร์ไปให้เพื่อนๆได้อ่านด้วย
เพราะมันเป็นความรู้สึกที่ทุกคน อยากให้คนตาดีเข้าใจเราจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างเช่นไม่ไม่เดินเข้ามาแล้วจับเสื้อไม่เดินเข้ามาแล้วจับไม้เท้า แล้วแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แนะนำวิธีการที่ถูกต้องว่าเพียงแค่เข้ามาแล้วถามว่าเราอยากไปไหนต้องการอะไรใช่ไหมครับพี่พี
ใช่ครับเพราะว่าบางทีเนี่ย พวกเราอาจจะไม่ต้องการอะไรเลยครับแค่เพียงแค่ว่าเราเราอยากได้แค่ความเข้าใจแล้วก็ เราต้องการความใส่ใจนิดๆหน่อยๆที่มันไม่ต้องมากมายอะไรมากแต่ก็คือเราเราจะรู้สึกว่า เราก็เป็น คนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเหมือนกันอันนี้มันจะทำให้เราภาคภูมิใจ
แหมก็ ผมฟังแล้วเขียนได้โดนมากเลยอ่ะ พอดีเอ่อลุกช่วยลุกให้ผู้พิการทางสายตานั่งหน่อยนะคะเวลาผมอยู่บนรถไฟฟ้าผมรู้สึกว่าโอ้โหดูทางการเหลือเกินอ่าแต่ว่าในบทความก็เขียนนะไม่ต้องเรียกว่าจุดจุดจุดบอดก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
<laughs> ใช่ใช่ครับ จริงๆแล้วพวกเนี้ยคำคำเรียกหรือคำอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าคนตาบอดไม่ได้ใส่ใจอะไรมากหรอก
ครับ
ก็จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าคุณเรียกด้วยด้วยความรู้สึกด้วยการที่ ที่มันมีอคติหรือว่ามันมีมีชั้นวรรณะอยู่ข้างในครับคำพูดผมเชื่อว่าคนตาบอดทุกคนรับรู้ได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย
รู้สึกอะเนาะอืม
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้มองจากสายตา แต่เขาเวลาเขาฟังเนี่ยมันจะเข้าที่สมองเขาเลย
ครับ น้ำเสียงเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่
อืม
บางทีอ่า คนตาบอดกับเอ้ย คนตาบอดว่าอย่างเงี้ยครับมันมันก็จะมันก็จะไม่ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ที่ผมเจอหลายๆครั้งนะ มากัน สองสาม คน เฮ้ย บอกพี่เขาหน่อยสิ เฮ้ย บอกพี่เขาหน่อยสิ คือ คือไม่บอกเอง แต่ว่าจะ จะบอกให้เพื่อนช่วยบอกเขา อืม
ใช่ใช่ บอกพี่เขาหน่อยเออลองถามพี่เขาซิว่าจะกินอะไร
อา
<chuckles>
ทั้งๆที่เขาสามารถสื่อสารกับเราได้โดยตรง ในบทความนี้สื่อสารให้ ให้เราอยากที่จะส่งไปถึง คือเพื่อนๆคนตาบอดอ่านแล้ว บทความนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันส่งต่อไปยังคนทั่วๆไป เพื่อที่จะให้เราเป็นส่วนหนึ่งในสังคมเนาะ อืม
ใช่ใช่ครับแล้วก็อาจจะฝากกระจายออกไปเยอะๆเพื่อที่จะเป็นความรู้บางทีเนี่ยผมเชื่อว่าคนตาดีเนี่ยเขาคงไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเขาแค่มีความตั้งใจจริงที่จะมาช่วยแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเกิดจากความไม่รู้เกิดจากความเข้าใจผิดหรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของคนตาบอดเนี่ยน้อยมาก
ครับผม แหม ก็ผมเลยไม่รู้จะขออนุญาตใครเลยเนาะ ที่จะมาแปลงข้อความนี้ให้คุณเปรมวดีได้อ่านที่เราฟังกันไป
บางทีต้องต้องต้องขอบคุณผู้เขียนนะครับอ่าจริงๆต้องต้องขออภัยด้วยว่าไม่ได้ให้เครดิตแต่ว่าเราไม่ทราบผู้เขียนจริงๆถ้าถ้าถ้าผมหรือว่าพี่ลงตามเจอก็เดี๋ยวอาจจะตามนะตามนะถ้าใครเจ้าของบทบทความนี้ช่วยช่วยติดต่อกลับมาหน่อยก็ดี
นะเพื่อที่เราจะได้มาแจ้งว่าคุณคือคนที่เขียนบทความที่ดีนะครับ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆ
ใช่ใช่ครับ
พี่พีครับฝากอะไรกับการใช้ชีวิตในสังคมของเราทุกวันนี้หน่อยครับ เพราะทุกคนยังต้องเดินทาง ทุกคนยังต้องซื้อของกินข้าวและพบปะผู้คน เราจะทำตัวยังไงให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขครับ
ผมว่าอ่าการที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะเกิดกับเรา ไม่สักวันใดก็วันหนึ่งหรือว่าไม่สถานการณ์ใดก็สถานการณ์หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยการที่จะบอกหรือว่าการบอกกล่าวการประกาศให้รู้หรือให้คนรอบข้างเราเข้าใจเราเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ เมื่อคนรอบข้างได้ฟังในสิ่งที่เราบอกกล่าวในสิ่งที่เราบอกเล่าแล้วเนี่ย ช่วย เห็นใจอาจจะไม่ได้ไม่ได้มองว่าเอ้ยมันจะต้องสงสารแต่ว่าช่วยเข้าใจช่วย
อ่า
อ่าให้โอกาสเราผมผมเชื่อว่า เหล่านี้ครับมันจะทำให้คนตาบอดเนี่ย ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินในสังคม
อ่า เยี่ยมเลยครับ เราไม่ใช่ภาระนะครับ แต่เราก็ขอความช่วยเหลือบ้างนะครับผม เพราะว่าในบางอย่างอ่ะ อย่างเช่นดูสายรถเมล์ เราก็อยากให้คุณช่วยดูให้เนาะ
ใช่ใช่ครับเป็นเรื่องธรรมดาครับที่ที่ทุกคนอยู่ด้วยกันจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไม่ใช่เฉพาะคนตาบอดเท่านั้นที่จะขอความช่วยเหลือแต่ว่าเราขอความช่วยเหลือกันคนละเรื่องเท่านั้นเองครับ
อืม ใช่ครับผม ก็เหมือนเวลา เอ่อ ไปกับญาติแล้วไปสถานที่ใหม่ๆ เขาเองมองเห็นก็ตาม แต่ว่าเขาไม่คุ้นเคยสถานที่ก็ต้องถามมั่งเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แหม วันนี้เรื่องดีๆที่เรามาแชร์จากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่พีระที่นำมาจากข้อมูลที่เป็นผู้เขียนที่ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งจริงๆเลยนะครับผมที่ผู้เขียนนิรนามคนนี้เราต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่เขียนบทความดีๆอย่างนี้แล้วขอบคุณพี่พีระที่แชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ยินดีครับ ครับ ยินดีครับ
แหมวันนี้ผมนายหมอคอมและพี่พีระกับเรื่องดีที่อยากแชร์จากทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เรื่องดีที่อยากแชร์ Blind Story